จังหวัดพังงาจัดงานประเพณีวันสารทเดือน 10 ประจำปี 2553 ที่อำเภอกะปง เพื่อต้องการให้ประชาชนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนผู้ล่วงลับ และเพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 นายธำรงเจริญกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดงานประเพณีวันสารทเดือน 10 จังหวัดพังงา ประจำปี 2553 ที่สนามกีฬากลางอำเภอกะปงโดยมีนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นางกันตะวันตันเถียนกุลจัญญาวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงา ประธานหอการค้าจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกะปง ข้าราชการและประชาชนชาวอำเภอกะปงเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา อำเภอกะปง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกะปง ชมรมครูอำเภอกะปง มูลนิธิหลวงพ่อเส้ง มูลนิธิเทวสถานพระนารายณ์ศรีอันดามัน เทศบาลตำบลท่านา องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลในอำเภอกะปง สภาวัฒนธรรมอำเภอกะปง ข้าราชการและประชาชนชาวอำเภอกะปง ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีวันสารทเดือน 10 จังหวัดพังงา ประจำปี 2553 ขึ้น ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวอำเภอกะปง ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต จนถือเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพชนผู้ล่วงลับ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมและธำรงรักษาไว้ ซึ่งประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เสริมสร้างคุณค่าด้านวัฒนธรรมคุณธรรม จริยธรรมและความสามัคคี และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยภายในงานได้จัดให้มีการแห่กระจาดที่บรรจุข้าวสารอาหารแห้ง ขนมของใช้ผลไม้ และอื่นๆ เพื่อนำไปถวายวัดในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ
ร้อยไหมครับท่าน ร้อยไหมครับน้ำบางอากับน้ำต้องกล้าในร้อยว่า ได้ยาวเลยนะ